เชิญเลยนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่ยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหอประชุมหรือว่าด้านนอกนะคะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขออภัย ขออภัยมากๆคนรักพี่ดวงเยอะ เยอะมาก ทานอะไรก่อนไหมคะ เราค่อยกลับ ทานอะไรก่อนไหมคะ มีซุ้มอาหารทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ซุ้มนะคะ ที่ทราบมานะคะ รายการซุ้มอาหารที่มาช่วยงานคุณดวงวิไลนะคะ มี ซุ้มแรกเลยพ่อครูสิทธิกิจจานุวัฒน์นะคะ และคณะสงฆ์วัดทุ่งลาดย่านะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ สองนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลลาดย่านะคะ นำเครื่องดื่มน้ำแล้วก็น้ำสีมานะคะ อันดับที่สามนะคะ เทศบาลตำบลลาดย่านะคะ เป็นน้ำดื่มนะคะสี่นะคะ ซุ้มของครอบครัวเหลืองสะอาดนะคะ ขาหมูอู๊ดมหาชัยนะคะ นะคะ ซุ้มที่ห้านะคะ กลุ่มพลวัตรักเพื่อนข้าวมัน ข้าวมันข้าวหมกไก่นะคะ ข้าวหมกไก่ทอดนะคะ เป็นกลุ่มพลพัฒน์รักเพื่อนนะคะ แล้วก็ซุ้มที่หกนะคะ เพื่อนลาดย่าหนึ่งแปดนะคะ เพื่อนลาดย่าสิบแปดนะคะ หรือเพื่อนรอพอรุ่นสี่บาร์บีคิวนะคะ ซุ้มที่เจ็ดนะคะ คุณสุรัตน์งามนิตยาหงส์นะคะ ป้าแขก ป้าแก่นะคะ เป็นข้าวราดแกงนะคะ ซุ้มที่แปด คุณนภาพรเหนียวจันทึกนะคะ ป้าไก่ลูกชิ้น ลูกชิ้นทอดนะคะ ซุ้มที่เก้านะคะ คุณเฟื่องฟ้าโพคานะคะ ป้าอานะคะ โป่งกระต่าย นำขนมตาลมานะคะ โอ้ แล้วก็ชุดที่ ขอโทษทีค่ะ ชุดที่เก้าเมื่อกี้นะคะ <laughs> พอคะ พอทานด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ผอประเสริฐประเสริฐผลนะคะ อดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งลาดย่านะคะ มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ดวงด้วย ท่านผู้อำนวย ซุ้มที่เก้านะคะ ท่านผู้ใหญ่หน่อยนะคะ ท่านผู้ใหญ่นฤมลเขียวทองนะคะ และคณะนะคะ เป็นขนมหวาน นะคะ ซุ้มที่สิบเป็นคุณเล็กนะคะ มีพฤกษ์นะคะ แล้วก็และครอบครัวนะคะ เป็นผัดหมี่ซั่วนะคะ วันนี้เราได้ทานผัดหมี่ซั่วจากครอบครัวของคุณเล็กมีพฤกษ์นะคะ และครอบครัวนะคะ ซุ้มที่สิบเอ็ด คุณประโลม คุณครูสุนันทานะคะ ครูแดงกันไทยนะคะ นำก๋วยจั๊บมานะคะ ซุ้มที่สิบสอง คุณวิสุทธิ์ คุณพยาวสิทธิสมนะคะ นำไอศครีมมา ซุ้มที่สิบสามนะคะ เพื่อนวิทยาลัยครูกาญจนบุรีนะคะ นำผัดหมี่มา ซุ้มที่สิบ สิบสี่นะคะร้านตัดเสื้อสีรักขนมชั้นนะคะ ซุ้มที่สิบห้านะคะโรงเรียนสร้างสุขผู้สูงอายุวัดทุ่งลาดย่านะคะนำน้ำสมุนไพรมานะคะซุ้มที่สิบหกนะคะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะคะ ส่งเสริมสุขภาพตำบลลาดย่านะคะนำเย็นตาโฟบะหมี่ราดน้ำหมูแดงมานะคะแล้วก็ซุ้มที่สิบเจ็ดนะคะผู้ใหญ่ตั้มนะคะนำกระเพาะปลามาซุ้มที่สิบแปดนะคะชุมชนบ้านขุนแผนนะคะนำส้มตำมาซุ้มที่สิบเก้านะคะชุมชนพิมพิลาไลยนะคะนำกุ้ยช่ายพารวยมานะคะเป็นกุ้ยช่ายพารวยกาญจนบุรีนะคะของ ชุมชนพิมพิลาไลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยน้องกุ้ง นะคะ เหมือนเดิม ชุมชุมที่ยี่สิบน้องน้องสานะคะเสริมสวยขนมถ้วยนะคะ
คุณคุณโดมปล่อยให้มันลงในแก้วเลยก็ได้นะ
ซุ้มที่ยี่สิบเอ็ดนะคะชุมชนสามัคคีพัฒนา
ไม่ปล่อย
นะคะสลิมกะทิสดน้ำแข็งใสนะคะมีทั้งหมดทั้งหมดยี่สิบเอ็ดซุ้มนะคะต้องขอบคุณทั้งยี่สิบเอ็ดซุ้มเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่รักและเมตตาพี่ดวงแล้วก็มาทำบุญกันนะคะแล้วก็ มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ดวงด้วยแล้วก็ยังเอาอาหารมารับแขกให้พี่ดวงด้วยต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้ทำพิธีโกสุมาลานะคะเรียนเชิญมาที่ด้านบนเลยนะคะเรียนเชิญเลยนะคะ
อะไร
เรียนเชิญเลยนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมอวยพรให้กับผู้ครูผู้เกษียณอายุราชการนะคะคุณครูดวงใจเหลืองสะอาดนะคะในพิธีโกสุมาลานะคะเป็นการอวยพรโดยใช้ ดอกไม้มงคลนะคะ มีดอกดาวเรืองมีดอกกุหลาบนะคะมีดอก ดอกรักนะคะแสดงซึ่งความรักแล้วก็เมตตาพี่ดวงนะคะเรามาอวยพรให้พี่ดวงกันนะคะ คุณครูดวงใจเหลืองสะอาดนะคะเป็นคุณครู โรงเรียนวัดทุ่งลาดย่าและเจ้าพระยานะคะได้เกษียณอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สังเกตเราจะเห็นรอยยิ้มของทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้เลยนะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะนะ ค่ะ โอ้โห อ้วนได้กี่บาทเนี่ย <laughs> ดีมากน่ารักมากนะคะนะ นะไปตามผอ.ไกรพจน์มาเลยนะนะน่ารักมากขอบคุณนะคะน้องๆไหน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 ท่านผอ.แล้วก็แขกมาร่วมงานแล้วก็เรียนเชิญมาทำพิธีนะคะโกเอ่อโกสุมาลานะคะแล้วก็พี่ดวงบอกว่าวันนี้อยากให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปตามซุ้มถ่ายรูปทุกซุ้มเลยนะคะนะคะในหอประชุมก็มีข้างหน้าหอประชุมก็มีนะคะ เรียนเชิญพี่ๆนะคะพี่ๆคะพี่ๆอดีตข้าราชการครูโรงเรียน
สุมาลานะคะอวยพรให้กับคุณครูดวงนะคะ ท่านที่บางท่านรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเชิญด้านใน เชิญคุณครูโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้าของเรานะคะมาร่วมถ่ายรูปนะคะ ในเวลานี้เลยนะคะขอความร่วมมือนะคะ นะคะเดี๋ยวค่อยไปซุ้มอาหารนะคะ คุณครูโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้านะคะเชิญร่วมถ่ายรูปกับคุณครูดวงนะคะในเวลานี้นะคะ
ตอนนี้ได้เวลาที่ว่าคุณครูและญาติหลายคนตาหนักตาจะปิดแล้ว
ตาหลายท่านนะคะตาปือๆค่ะไม่ได้หลับนะคะ
ตื่น ตื่นตั้งแต่ตีเท่าไหร่แต่งหน้าตีสี่เพื่อพี่ดวงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ จะเรียนเชิญครอบครัวพี่ดวงเลยค่ะจะเรียนเชิญว่าจะเรียนเชิญ ลูกๆถ่ายรูปกับคุณแม่ด้วยอวยพรให้คุณแม่ด้วยนะคะ น้องเดินขึ้นไหวไหมคะ ไม่ค่อยเดิน วันนี้น่ารักอ่ะพี่ดวงอบอุ่นแน่ๆลูกมาหมดทุกคนลูกสาวหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณแอบเห็นมีพี่ชายมาด้วยอ่ะเนาะพี่ชายมาด้วยนะคะมีน้อง น้อง นะคะคุณ วงศธรนะคะเหลืองสะอาดนะคะ ลุงลุงห้อยนะคะที่บอกแล้วก็มี ผู้ใหญ่จิรศักดิ์พิสูจน์นะคะ นี่ก็เป็นที่ปรึกษาเทศบาลนะคะผู้ใหญ่ช้างนะคะก็เป็นพี่ชายที่คุณดวงนับถือนะคะ ทราบว่ามาร่วมงานด้วยนะคะ เราเราเห็นแบบอย่างของพี่ดวงกับลูกๆเนี่ยเรา รู้สึกชื่นใจ นะคะลูกๆเขารักคุณแม่น่ารักมากนะ เราเราเป็นเพื่อนเซฟพี่ดวง